งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ให้สิทธิ์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ฉันรู้สึกโชค
นางกุหลาบพรหมศรี ตำแหน่งครู โรงเรียนอนุบาลยะลา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2503 คู่สมรส นายชัยพรหมศรี มีบุตรด้วยกันจำนวน 3 คน การศึกษาสูงสุด ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกคณิตศาสตร์ วิทยาลัยครูยะลา ประวัติการรับราชการ วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2524 บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูสอง โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองยอน สำนักงานประถมศึกษาอำเภอมายอ สำนักงานประถมศึกษาจังหวัดปัตตานี วันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2548 ย้ายมาช่วยราชการ ณ โรงเรียนอนุบาลยะลา วันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2551 ย้ายลงตำแหน่งครู โรงเรียนอนุบาลยะลา จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 39 ปี 4 เดือน 29 วัน อุดมการณ์ในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ผลงานดีเด่นที่เป็นเกียรติภูมิและภาคภูมิใจ ครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ รางวัล Teacher Award กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ บุคลากรต้นแบบการปฏิรูปการเรียนรู้ของสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ เครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศกิจกรรมการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทสร้างทฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ โรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัด 14 จังหวัดภาคใต้
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา
นางบุญมาหนูยิ้ม ตำแหน่งครู โรงเรียนอนุบาลยะลา วิทยาฐานะชำนาญการ เกิดเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2503 คู่สมรส นายโอลานหนูยิ้ม มีบุตรด้วยกัน1คน การศึกษาสูงสุด ศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ วันที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2526 บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ 3 โรงเรียนบ้านยานิง อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานประถมศึกษาจังหวัดนราธิวาส วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2529 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านตะโละ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา สังกัดสำนักงานประถมศึกษาจังหวัดยะลา วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2532 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 4 โรงเรียนบ้านกาลอ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา สังกัดสำนักงานประถมศึกษาจังหวัดยะลา วันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2547 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 7 โรงเรียนอนุบาลยะลา อำเภอเมืองยะลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 วันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 ดำรงตำแหน่งครู อันดับคศ 2 โรงเรียนอนุบาลยะลา อำเภอเมืองยะลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 37 ปี 3 เดือน 17 วัน อุดมการณ์ในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ผลงานดีเด่นที่เป็นเกียรติภูมิและภาคภูมิใจ รางวัลจากการนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน การทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับภาคใต้ รางวัลการนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน การเขียนเรียงความ ระดับภาคใต้ นางปราณีเลิศพงษ์พิรุณ ตำแหน่งครู โรงเรียนอนุบาลยะลา วิทยาฐานะชำนาญการ เกิดเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2502 คู่สมรส นายประสานเลิศพงษ์พิรุณ มีธิดาด้วยกัน1คน การศึกษาสูงสุด ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกพัฒนาชุมชน วิทยาลัยครูยะลา ประวัติการรับราชการ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2523 บรรจุเข้ารับราชการครูหนึ่ง ครูสนับสนุนการสอนในตำแหน่งครูโภชนาการ โรงเรียนอนุบาลยะลา สังกัดกรมสามัญศึกษา กรกฎาคม พุทธศักราช 2531 ปรับตำแหน่งจากครูสนับสนุนการสอน เป็นครูผู้สอนตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 4 โรงเรียนอนุบาลยะลา จนถึงปัจจุบัน ในตำแหน่งครูชำนาญการ รวมอายุราชการ 40 ปี 4 เดือน 14 วัน อุดมการณ์ในการทำงาน ทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดจากใจ คนเป็นครูต้องทำใจให้เต็มบริบูรณ์ รักอาชีพ รักศิษย์ รักงาน ทำงานเพื่องาน รักคนรอบข้างและองค์กร ผลงานดีเด่นที่เป็นเกียรติภูมิและภาคภูมิใจ ครูดีเด่นสาระการงานอาชีพ ระดับจังหวัด และครูวินัยดีเด่น ระดับจังหวัด ความภาคภูมิใจ มีส่วนร่วมในการผลักดันและสร้างพิพิธภัณฑ์เพื่อการศึกษา ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี เพื่อเป็นอนุสรณ์เนื่องในวโรกาส พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ในปีพุทธศักราช 2549 เพื่อทดแทนคุณแผ่นดิน สิ่งที่ประทับใจในชีวิตข้าราชการครู คือความรัก ความอบอุ่นจากผู้บริหาร ผู้ร่วมงาน และคุณค่าของบุคลากรทางการศึกษา ทุกฝ่ายที่ได้ร่วมกันทุ่มเทแรงกายแรงใจให้แก่นักเรียน การงาน และสังคมได้รับทราบ รวมไปถึงเห็นศิษย์มีชีวิตและอนาคตที่เจริญรุ่งเรือง จึงประทับใจในอาชีพครูอย่างประเมินค่าไม่ได้